มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์วันนี้มาชี้หมายพื้นที่อาณาจักรที่ตั้งอยู่บ้านหนองแปลนครับ ติดถนนลาดยางดำใหญ่นะครับผม แล้วก็ด้านข้างก็ติดถนนทางสาธารณประโยชน์ครับผมพี่น้องป้องปายโอ้โหที่แปลงนี้นะครับ ติดกับบริษัทใกล้กับบริษัทอุบลไบโอเอทานอลนะครับผมนะครับ ที่ดินแปลงนี้ในเนื้อที่ 35 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวาครับผม หน้ากว้างติดถนนลาดยางใหญ่ 75 เมตรปะเดี๋ยวพามาดูอสังหาริมทรัพย์ครับ นี่คืออสังหาริมทรัพย์ของเรานะครับ เป็น ปลูกยางพาราประมาณ 2,500 ต้นนะครับ มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะมาเสิร์ฟต้อนพี่น้องป้องไปครับ รายละเอียดนะครับ ผมที่ดินแปลงนี้สวยงามมาก Coming soon เร็วๆนี้ ที่ดิน 35 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา ขอบคุณครับ